ก่อนที่เราจะไปลงลึกกันในเรื่องของ Power Query นะคะ เรามาทำความรู้จักกับรูปร่างหน้าตาแล้วก็ช่องทางเข้าของเขากันก่อนค่ะ ตอนนี้แก้วมีข้อมูลตัวอย่างอยู่ สอง แบบนะคะ ในแบบแรกคือแก้วจัดทำให้เป็นตารางไว้เรียบร้อยแล้ว ส่วนอีกแบบหนึ่งยังเป็นช่วงของข้อมูลตามปกติอยู่นะคะ เริ่มกันจากตารางค่ะ เวลาที่เราต้องการจะใช้งาน Power Query นะคะ ให้มาที่ Ribbon Data ค่ะ ด้านซ้ายมือสุดจะเป็นเรื่องของ Get and Transform Data นะคะ ในที่นี้เรามี Table อยู่แล้ว ให้เลือก From Table Range จะปรากฏหน้าต่าง Power Query Editor ขึ้นมาซ้อนทับอยู่บนหน้าจอ Excel เดิมของเราค่ะ ด้านซ้ายมือค่ะ จะเป็น Table ที่ Power Query รู้จักแล้วนะคะ ตรงส่วนกลางจะเป็น Data ที่เราดึงเข้ามา ด้านขวามือสุดจะเป็นชื่อของช่วงข้อมูลที่เราดึงเข้ามาค่ะ ตัวล่างค่ะ จะเป็นขั้นตอนต่างๆที่เราทำงาน ทุกอย่างที่เราเคยทำจะถูกบันทึกอยู่ในด้านขวามือตรงนี้นะคะ เวลาที่เราจะออกจากหน้า Power Query ถ้าเราต้องการจะเซฟข้อมูล มันก็จะมี สอง ช่องทางให้เลือกว่าจะเป็น Close and Load หรือ Close and Load to เดี๋ยวเรามาลงลึกกันนะคะ หรือถ้าเราไม่ได้ต้องการเซฟเขาก็กดปิดออกมาได้เลยค่ะ เขาก็ถามว่าจะเก็บไว้ไหม หรือว่าจะ discard ออกไป ในที่นี้ก็จะ discard ออกไปก่อนนะคะ ส่วนการทำงานกับข้อมูลทั่วไปที่ยังไม่ได้ถูกจัดรูปแบบให้อยู่ในรูปของตาราง เมื่อเรามาเลือก Get Data from Table Range แล้วนะคะ เขาจะบังคับให้เราจัดรูปแบบของข้อมูลให้อยู่ในรูปของตารางก่อน ก่อนที่จะเข้าไปทำงานกับ Power Query ค่ะ ใน Power Query เมื่อเราโหลดข้อมูลของเราเข้ามาแล้วนะคะ เราสามารถทำซ้ำข้อมูลนั้นได้ โดยการทำงานใดๆในข้อมูลที่เราทำซ้ำจะไม่ส่งผลกระทบถึงข้อมูลต้นฉบับของเรานะคะ ไม่ว่าเราจะเปลี่ยนแปลงแก้ไข หรือแม้กระทั่งลบข้อมูลที่เราทำซ้ำออก ข้อมูลต้นฉบับของเราก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมค่ะ การแสดงผลในหน้าต่าง Data Preview ของ Power Query จะแสดงผลแค่ หนึ่งพัน row หรือ หนึ่งพัน แถวแรกเท่านั้น แต่การเปลี่ยนแปลงแก้ไขใดๆ จะถูกนำไปใช้ทั้งหมดของข้อมูลที่เรานำเข้ามานะคะ ส่วนต่อมานะคะคือในส่วนของหัวตารางค่ะ หัวตารางนอกจากจะมีชื่อของหัวตารางที่เราตั้งไว้นะคะ ยังมีเรื่องของ Data Type ของข้อมูลที่บรรจุอยู่ในนั้น อย่างเช่นวันที่นะคะ Power Query Detect ให้เรามาเป็นวันที่และเวลา ถ้าเราต้องการจะเปลี่ยน Data Type ให้เป็นวันที่อย่างเดียว ให้มาคลิกตรงไอคอนนี้นะคะ แล้วก็เลือกเป็น Date อย่างเดียว เขาก็จะถามว่าขั้นตอนนี้คุณจะสร้างคอลัมน์ใหม่ หรือจะ replace current ในที่นี้แก้วให้ replace current นะคะ ให้เป็นแถวเดิมเลย ราคาต่อหน่วยค่ะ ในที่นี้แก้วอยากให้มีจุดทศนิยมด้วย แก้วมาเปลี่ยนเป็น decimal number ค่ะ และการกระทำใดๆกับข้อมูลของเรานะคะ Power Query จะนำมาเก็บไว้ใน Apply Step ค่ะ อย่างเช่นแก้วต้องการจะลบคอลัมน์นะคะ แก้วกด remove column ใน Apply Step ก็จะขึ้นขั้นตอนการ remove column ของแก้วมาแล้ว ต่อมาค่ะ แก้วต้องการจะลบอีกหนึ่งคอลัมน์นะคะ Apply Step ไม่ได้ขึ้น step ใหม่นี้ แต่รวมการ remove column สองครั้งเข้าไว้ใน step เดียวกัน ถ้าเราจะยกเลิก เราจะต้องยกเลิกทั้งสองครั้งนะคะ ยกเลิกโดยการมากดที่เครื่องหมายกากบาทข้างหน้าค่ะ การ remove column ก็จะถูกยกเลิกทั้งสองครั้งค่ะ